โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้เจ้า Claw แปด อ่ะ Claw A แปด นะครับ ชื่อรุ่นสับสนเหมือนกัน Claw A แปด นะครับ มาศูนย์ไทยนะครับ อย่างผมเพิ่งได้มาเมื่อวาน ก็ จะเห็นว่าถ้าหลังจากที่เราอัปเดตซอฟต์แวร์ อัปเดต driver ทั้งหมดแล้วนะครับ มันจะ ตัว การ์ดจอของ เอ เอ็ม ดี เองมันยังไม่ค่อย มันยังเป็นเวอร์ชันค่อนข้างเก่านะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเห็นว่าผมอัปเดตทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่จะต้องอัปเดตเพิ่มเติมแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเช็คในซอฟต์แวร์ของ เอ เอ็ม ดี เอง จะเห็นว่าเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ของเรามันคือ ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์จุดสี่หก ซึ่งออกมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ วันที่ สี่ เดือนหนึ่ง ซึ่งซอฟต์แวร์ที่ไปโหลดมา ถึงแม้จะไปโหลดมาจากหน้าเว็บ เอ็ม เอส ไอ ตรงๆ ก็จะได้เป็นเวอร์ชันนี้แหละนะครับ ยี่สิบสี่ สามศูนย์สี่หก นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะมีปัญหากับบางเกมเกมใหม่ๆเนาะนะครับ อย่าง ของผมหนักๆก็คือ The Last of Us สอง เนี่ยนะครับ ถ้าเราลองเปิดดู เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ว่า เอ เอ็ม ดี Software Radeon Software มันเก่านะครับ มันต้องการประมาณเวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุดสาม ขึ้นไป ในขณะที่ของเรามันเป็น ยี่สิบห้าจุดยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ เนี่ย ถ้าเราลองกดเข้าไปเล่นนะครับ ฝืนเล่น บางคนได้ บางคนไม่ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่ของผมไม่ได้ นะครับ ลองดูนะครับ แบบนี้ ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็เล่นไม่ได้ Spider-Man เล่นได้นะครับ แต่จะเตือนเหมือนกัน นี่เตือนเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยความที่ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มี Official Driver ออกมาจาก เอ็ม เอส ไอ เนาะ สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องไปดาวน์โหลดมานะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำวิธีในการดาวน์โหลดนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำตามกันดูนะครับ โอเค ซึ่งการ install ตัว driver ตัวใหม่นะครับ มันก็ต้องการซอฟต์แวร์อยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัว ดี ดี ยู นะครับ Display Driver Uninstaller นะครับ ก็เอาไว้ลบตัวการ์ดจอเดิมออกให้มัน จะได้เป็น clean install นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ก็พอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นเวอร์ชันที่เราดาวน์โหลดนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดี ดี ยู ติดตั้งปกตินะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรา search หาตัว เอ เอ็ม ดี Radeon Software นะครับ ก็ลอง search หาแบบนี้นะครับ เอ เอ็ม ดี Adrenalin Software ตัวล่าสุด แต่ว่านะครับ ตัวล่าสุดตอนนี้มันคือเวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุด แปดจุดหนึ่ง ซึ่งมันทำมารองรับพวก Battlefield นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ผมลองแล้วนะครับ สองสาม วิธีก็ติดตั้งไม่ได้นะครับ ดูจากบอร์ดเมืองนอกก็ ยังมีปัญหากันอยู่ในตัว ยี่สิบห้าจุดแปดจุดหนึ่ง กับตัวชิปเซตของ แซด ทู Extreme ที่ใช้การ์ดจอตัว แปดเก้าศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็ใครทำได้ยินดีด้วย ผมทำไม่ได้นะครับ ยังทำไม่ได้ แล้วก็ยังไม่พยายามต่อ เอาเป็นว่าตัวที่ผมแนะนำไม่ใช้ตอนนี้นะครับ เพื่อเล่นเกมอื่นๆที่ยังไม่ใช่ Battlefield เนาะนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลอง search หานะครับ เวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุดหกจุดสอง นะครับ ตัวนี้จะสามารถที่จะ install ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเออใช้วิธีที่ยุ่งยากมากกว่าปกตินะครับ ก็ลองใช้เวอร์ชันนี้นะครับ จะเล่นเกมอื่นๆได้ performance ที่ผมลอง test ดูก็ค่อนข้างโอเคขึ้นนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมันมาได้นะครับ ก็เข้ามาตรงส่วนที่เป็นดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับว่าก็ดาวน์โหลดไปนะครับ อันนี้บังเอิญผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ขอ cancel ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเค พอหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จหมดแล้วนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือมาตรงที่ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ เรามาที่ ดี ดี ยู ก่อนนะครับ ก็ใครที่ดาวน์โหลดมาก็จะได้ตัวซอฟต์แวร์ ดี ดี ยู ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็แตกไฟล์ไปนะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์นี้นะครับ Display Driver Uninstaller นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็รันไป ก็จะได้หน้านี้นะครับ ระบบมันจะเตือนว่าเราไม่ได้อยู่ใน Safe Mode เนาะ คือที่เขาแนะนำจริงๆ ก็คือต้องเข้าล็อกอินเข้า Safe Mode ของ Windows นะครับ แล้วก็ค่อยถอนการติดตั้ง แต่ว่าก็ต้องใช้มันใช้ทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ใครจะเข้า Safe Mode ก็หาเมาส์คีย์บอร์ดมาทำ ก็เป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าไม่รู้ผมลองใช้มาจากเครื่อง อาร์ เอ็กซ์ ก็ทำแบบนี้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร Performance อาจจะน้อยกว่าหน่อยนึงหรือเปล่านะครับ ก็ยังว่ากันไปแต่ว่าผมให้ลองดูวิธีนี้ ใครสะดวกใช้ Safe Mode ก็ใช้ได้นะครับ ในหน้านี้นะครับก็เข้ามานะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ เลือก Display Type ตรงนี้ Device Type นะครับ เป็น จี พี ยู นะครับ ระบบก็จะ detect ว่าเราใช้ตัว เอ เอ็ม ดี อยู่ ถูกไหมครับ หลังจากนั้นวิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็ clean install มันไปก่อนนะครับ เลือกตัวแรกๆนะครับ clean and restart นะครับ เพื่อให้ระบบมันเริ่มตัวใหม่ด้วยนะครับ เริ่มระบบใหม่ ก็รอมันนิดเดียวนะครับ ก็พอมันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ restart ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเรามาลงซอฟต์แวร์ตัว Adrenalin ของ เอ เอ็ม ดี ต่อนะครับ อันนี้ก็รอให้มันทำงานไปนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรา uninstall ไปเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราคลิกขวาดูซอฟต์แวร์ Adrenalin มันก็หายไปนะครับ ทีนี้ก็กลับมาในโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุดหกจุดสอง ที่ผมลองดาวน์โหลดไว้นะครับ หรือเดี๋ยวเรามาลองตัว ยี่สิบห้าจุดแปดจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ ก็ลองคลิกขวานะครับ Run as administrator สักนิดนึงเพื่อความชัวร์นะครับโอเค ตรงนี้นะครับ โอเค รอระบบแป๊บหนึ่งนะครับ ลองให้ระบบมันเช็คดูแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ ยี่สิบห้าจุดแปดจุดหนึ่ง ของผมไม่สำเร็จเนาะนะครับ มันต้องลง sideload อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเมื่อวานผมก็ลองแล้ว ก็ยังไม่ได้นะครับ เรามาลองเวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุดหกจุดสอง นะครับ ที่มันควรจะได้ตามที่ควรจะเป็นเนาะ ที่ผมลอง test มาเมื่อคืนนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็กด yes ไป ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ยี่สิบห้าจุดหกจุดสอง นะครับ อืม ลองให้มันเช็คดูแป๊บหนึ่งมันก็จะเจอนะครับ ก็การ์ดจอเราคือรุ่น แปดเก้าศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็ถูกต้องตามนั้นนะครับ ก็ software type นะครับ ก็เลือกเป็น default ไปแหละนะครับ ก็ Factory Reset ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ accept และ install ขั้นตอนแค่นี้นะครับ ก็รอมัน install ไป มี restart soft อ่า มันจะมี restart Windows สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็รอให้มันเสร็จสิ้นนะครับอ่า ตอนนี้ก็มัน install เสร็จแล้วนะครับ ก็ ก็ปล่อยไปนะครับ ก็ลอง launch ตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ มันก็จะอารมณ์เหมือนตอนที่เรา เอ่อ เปิดใช้งานตัว Adrenalin Software ใหม่ครั้งแรกนะครับ อ้าว ค้างซะงั้น แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ Adrenalin Edition นะครับ ตรงนี้ก็กด skip ไป เห็นว่าเราจะได้เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุดหกจุดสอง นะครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ใหม่กว่าตัวที่มันมากับเครื่องนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ Manage Update ตรงนี้ก็จะเห็นว่าที่มันลงก็คือ Adrenalin Software กับ Chipset Driver นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ last update ก็คือสิงหานะครับ วันที่ สิบเอ็ด อ๋อ ก็คือมันเป็นวันนี้แหละนะครับ ที่ผมลองทำมานะครับ มันก็ได้ซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดแล้วนะครับ ก็มีพวก เอ ไอ เข้ามาด้วยนะครับ ก็ต่างจากที่เราจากแต่ก็ด้วยตัวติดเครื่องมานะครับ ประมาณนี้นะครับ gaming แล้วกราฟิกนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับพวกแบบ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ สองจุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราลองเข้าเล่นเกมนะครับ ปกติถ้าเรามี frame gen มีอะไรก็ปิด เอ เอฟ เอ็ม เอฟ สองจุดหนึ่ง ไปนะครับ การตั้งค่าตรงนี้ก็ไปลองตั้งกันดูเนาะ ทีนี้ถ้าผมลองมาที่ The Last of Us สอง นะครับ คำเตือนไม่มีแล้วนะครับ ก็เล่นได้ ลองกด play เข้าไป ก็ลองไปทำกันดูนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมได้เครื่องมาลองเกมทั้งหมดที่มีบนหน้าจอเมื่อกี้ โดยที่ไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์มันก็ ไม่รู้สิ ผมว่ามันยัง ไม่ลื่นนะประสิทธิภาพก็ยังไม่สุดนะครับ ก็ก็ต้อง sideload แหละนะครับ แต่ เอ็ม เอส ไอ ยังไม่ปล่อยมา ก็ต้อง ช่วยตัวเองกันไปก่อนนะครับ ดาวน์โหลดตัวเองกันมาก่อน ก็ตามวิถีของชาว เอ เอ็ม ดี เรานะครับ ต้อง อัปเดตเองตามจากทางฝั่งของ เอ เอ็ม ดี อีกทีหนึ่งนะครับ โหลดครั้งแรกมันอาจจะนานนิดนึง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เข้าได้นะครับ โอเค มาละนะครับ The Last of Us สอง ผมเล่นได้แล้วนะครับ ไม่เด้งแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองอัปเดตดูนะครับ จริงๆมันมีวิธีของการอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดเหมือนกัน แต่ว่า หลายๆคนที่ลองในเมืองนอกก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่น Battlefield นะ แต่ก็น่าจะเล่นได้นะครับ เห็นหลายๆคนบอกว่าเล่นได้ ก็แนะนำให้อัปเดตกันนะครับสำหรับการเล่นเกมใหม่ๆ โอเคครับ